มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะมาพบกนันอีกเช่นเคยค่ะสําหรับช่องหวยเด็ดเด่นด,ดังนะคะและงวดนี้ค่ะขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยค่ะทางช่องได้เลขเด็ดหวยเจ้าพ่อปากแดงนะคะงวดวันที่16พฤศจิกายน2564เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเลขเด็ดหวยเจ้าพ่อปากแดงงวดนี้ค่ะจะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะเลขเด็ดตัวแรกนะคะเป็นเลข3ตัวค่ะเน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้นะคะไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะยังคงเป็นเลข3ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะชัดๆค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้ค่ะเป็นเลข3ตัวสุดท้ายแล้วค่ะต่อไปนะคะจะเป็นเลข2ตัวแล้วค่ะ ไปดูเลขสองตัวกันต่อเลยค่ะเลขสองตัวนะคะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยนะคะตัวต่อไปเลยค่ะใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้ค่ะตัวแรกนะคะชัดๆค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะแม่เลขสองตัวสุดท้ายนะคะ สำหรับเลขเด็ดหวยเจ้าพ่อปากแดงงวดนี้ค่ะมวดวันที่16พฤศจิกายน2564นะคะเลข2ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะนี่นะคะตามด้วยตัวนี้เลยค่ะเป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะขอให้ทุกคนถูกหัวรวยเบอร์นะคะและอย่าลืมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนถูกหัวรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะและพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ